เอกตรงนี้มา
เออนั่นแหละ
Enemies ahead!
กูทำไงดี
ตรงนี้ละมอสโขด หินอะที่กูยิงน็อกไว้อะ
Enemies ahead!
ส
เออ
เอก
โมกให้ลูกได้ไหมซิม
ผมลงในน้ำแล้ว
กูไม่มีนะมกกูหมดแล้วนะเป็นลูกเดียว สวย
ซิมขึ้นได้ได้
เออ
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้ว่ะ มอสมอส
ขวาขวามันไปอย่างนั้นหรือเปล่า
มาทันละมอสมาทัน
ทางรถมัด
เห็นละเห็นละเห็นละฟรีเลย
ตาขาวโผล่
ฟรีเลย
ขาวโผล่ขาวโผล่น็อกโดนหัวเจ็บเออ
ไอ้นี่แหละที่ยิงกู
นัดเดียว
รถบักได้นะเอ้ย
ไอ้ได้ กูได้
รถ
บนหัวนะตี ไอ้เหี้ยข้างใต้ตีนอีกตี
ปา
ข้างใต้ตีนไปไหนวะไม่เห็นละ
เฮ้ยตีอะไรมันหัวมึงเนี่ย
บนหัวบนหัวเราลงก่อนลงก่อน
ไม่มันมีสองตี้
ว่ามีคนตายอยู่แล้ว
ไม่ใช่กูละคนแรกอะ
Enemies ahead!
อยู่นู่นอยู่นู่น
มีตอนนี้มีลูกซองไม่มีลูก แล้วก็ มีลูกซองไม่มีลูกเออเจอ
เนี่ยผมทิ้งกระสุนให้แล้ว
เป็นคือคนอยู่ไหนวะ
โซนกลางรถโซนกลาง
ทางฝั่งแรกของไงเฮียนี่ไม่ฟังเลย ดูอันนี้ไม่อาเฮด
แฮชมิด ไม่ไม่ค่อยสายแบบควรจะ
บ้านสโมกเนี่ยปาสโมกไปแล้ว
เหี้ยคนละลายได้สัส
เลิกลักกันนะนึกว่าระเบิดกูได้
เหี้ยกู กูมันเจอเหี้ยอะไรกันเดี๋ยว
หลังคาขึ้นหลังคาบ้านหลังที่สองหน้าผมอะ เอกมันเล็งจันเอกอยู่นะ
ถ้าเดินไหลเดินไหลซ้าย
ไอ้ยมีมีมี
เราไม่คนเดียว
เสียงกึกนึงว่ะไม่รู้อยู่ในอยู่บ้านไหน
เอามาดิ
อ๋อบ้านระเบียง
กูดักโอ้
น็อกน็อกน็อก น็อกออกซ้ายมา
เจ็บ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 อีกตัวนึงเจ็บ
ไหลซ้ายมาไหลซ้ายให้สุด
เฮ้ย
ทำให้ ใช่เจ็บมาก
อยู่ให้อยู่
น็อกขึ้นเอาเดี๋ยวใจรอรอรอเหลือตัวเดียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรล่ะซ้ายขึ้นเลย ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้น่ะ เออปวด
คือไม่ต้องมาแอบอ่ะแต่กูรู้หมดว่าอยู่ตรงไหนอ่ะรู้ป่ะ
กูปาดด้วยยิง
เอ้
จัด
ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คือเกือบตายสัตว์
กูอ่านรู้เลยว่ามันต้องแอบอย่างเงี้ยคือต้องต้องดูอ่ะ
กินได้เอก
เออเอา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 
ต้องอ่านอ่านเกมอ่ะรู้ป่ะ
ตรงเนี่ยตรงไหนเนี่ย อ่านเกมได้อีกหรือเปล่ามึง
น็อกน็อก
มากี่ตัว
สองเอ็ก เอ้ยตัวเจ็บมากอีกตัวเจ็บมากกำลังจะไปชุบกัน
อยู่ไหน
ข้างบ้านฝั่งเนี้ย หน้ามึงเลยสาย
ได้ปะ ตรงนี้มีนะตรงนี้มีนะตรงสามชั้นสามชั้นสามชั้น
ทำอะไรอะ
สามชั้นมีนะอยู่ตรงกำแพงเลย ระวัง
น็อกน็อกน็อกสามชั้นน็อก
สามชั้นกำแพงสามชั้นกำแพงสามชั้นกำแพงเลย
น็อกแล้ว
สามข้างข้างบนน็อก
มีมีมันขึ้นไปแล้ววิ่งวิ่งกันแล้ววิ่งกันแล้ว
เอา รอหยับ
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
เดี๋ยวมกก่อน
หมดใช่ไหม
มกดิ มก
ตบตัวตบตัวตบตัวตบ
เอกยาฝั่งนั้นของกูสัตว์อ่ะ
กูได้ตัวนึง
เหี้ยเด้ มึงเก็บหมดแล้วล่ะสองอันน่ะน่าหยี ได้ตัวหนึ่งแต่เก็บหมดอะมึงอ่ะ
เมืองน็อกอยู่นะ
ไม่น็อกครับไม่น็อกตายเลยตายเลย
เมืองน็อกเพราะว่ามันตายแล้ว
ตายเลยตายเลยตายเลย
ตายเลยตาย แมวหมี
มันไม่มีหรอ
ซื้อน้ำมันกันนะ
น้ำมันไม่มีหาน้ำมันก่อน เดี๋ยวให้คนมันก็มาส่ง
เฮ้ยไปไปเศร้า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 ทำเนียนเดินวนวนวนนี่อยู่ในของอ่ะ
เอ ยู จี ว่ะ
โอ๊ย
มันจะวิ่งกลับเข้าบ้านเอง
ไม่ได้ละปักหลักสู้อย่างเดียว ปักสู้
ต่างยิงว่ะ
โอ้ตายแล้วหลังมาได้
ถ้าหลังขึ้นเขาได้ได้นะจบเลยนะ
มาได้มาได้
เอกตรงนี้มา
เออนั่นแหละ ทำไงดี
ตรงนี้ละมอสโขดหินอะที่กูยิงน็อกไว้อะ
ส
เออ
เอก
โมกให้ลูกได้ไหมดรีม
ผมลงในน้ำแล้ว
กูไม่มีนะมกกูหมดแล้วนะเป็นลูกเดียว เจ็บมอสเจ็บเออ
เออ
ใครสโมกมาเลย
โอ้ยกูโดนเพื่อนมาสามไม่สัตว์
สโมกไม่ถึงนะต้องมกนะ
ทีมสมองไม่ถึงแล้วต้องมกก่อนนะชุบไม่ได้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้ว่ะ มอสมอส
ขวาไม่รู้ไป
ขวาไม่รู้ไปยังไง
มาทันละมอสมาทัน
อัดฟันริมเดี๋ยวเราสู้หน้าใจเย็นฟากนู้นก็อยู่ไม่ใช่ได้
อืม
รอริมรอ เอา ติมอย่าวัดนะ
ไม่วัดไม่วัด
มอสดูไว้ด้านนู้นเดี๋ยวให้มันมานะ
เออ
ไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่เกิดหรอก
โอ้เหลี่ยมสวยแล้วทีนี้มึงนะ
เอ๊ะดับปลอม
น่าจะขึ้นบนอ่ะ
ขึ้นรถแล้วเอก
ตายไม่ตาย
ทางรถมอส
เห็นละเห็นละเห็นละฟรีเลย
ตาขาวโผล่
ฟรีเลย
ขาวโผล่
ไอ้นี่แหละที่ยิงกูอะ
ขาวโผล่น็อกน็อกโดนหัวเจ็บเออ นัดเดียว
รถบักได้นะเอ้ย
ไอ้ได้กูได้
รถ
กูบอกแล้วไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เรื่องไอ้สัส